ความคิดดับ หายเลยไม่คิดเลยวิญญาณหายเลยไม่ปรุงเลย
แต่ว่า
จิตเดิมว่างเลยสามขันธ์ว่างหมดเลยนะ ยังไม่ได้เป็นโสดาบันเลย
เออแต่ว่ามันเป็นไปได้เหรอหยุดคิดเนี่ย
เป็น
หยุดคิดตลอดไปเลยอะ
ใช่
ตลอดไป
อืมไม่เขาอะเข้าไปอยู่ถ้าถ้าเราเนี่ยแม้กระทั่งเราเนี่ย เราพูดอยู่เนี่ยพอเราจับตรงนี้ปั๊บนะ แล้วเราพูดอะไรก็ได้โดยที่ความคิดไม่มี ถ้าเราไม่ได้เราไม่กล้าพูดแบบนี้เราก็ทำได้ แต่มันมีตัวเราเข้าไปอยู่ตรงนั้น มันมีตัวที่ดูข้างนอกที่เห็นอยู่เนี่ยว่ามันไม่คิดเนี่ย มันเข้าไปอยู่ตรงนั้น มันก็เลยว่าเหมือนเราไม่ได้คิดแต่จริงๆถ้าเราอยู่ข้างนอกเราจะเห็นว่ามันไม่คิด เข้าใจไหม เราเห็นว่ามันไม่คิดไอ้ตัวเนี้ยมันเห็นว่าไอ้เนี้ยไม่คิดไม่คิดแล้วไม่ปรุงแล้วแต่เมื่อไหร่ที่เราไปอยู่ตรงนี้ว่าเราไม่คิดแล้วคิดว่ามันเป็นสิ่งเดียวกันใช่ไหม มันกลายเป็นว่าเราไม่คิด แต่ถ้าเราอยู่อยู่แค่เนี้ย แล้ววันหนึ่งพอตัวนี้หายหมดฐานดับหมดอ่ะ พอเราออกมาข้างนอกเราจะรู้ว่ามันมีอีกชั้นหนึ่งที่ยังคิดอยู่ยังมีอีกชั้นหนึ่งเนี้ยชั้นเนี้ยพระสกิทาคามี
เขายังคิดอยู่
ยังคิดก็ยังปรุงอยู่ไง
สภาวะนั้นยังคิดอยู่
ไอ้เนี้ยประตูเนี้ยบ้านเนี้ยบ้านหลังเนี้ยปิดแล้ว
ก็นี่ไงคือบอกว่าไอ้ที่บอกว่าไม่คิดอ่ะมันไม่จริงไงเพราะจริงๆแล้วมันยังมีตัวคิดอยู่
ไม่ถ้าพูดภาษาเขาคือจริง
ใช่ไหม อ่ะ
เพราะว่าตรงห้องวันบ้านหลังแรกเนี่ยมันดับไปแล้ว
อ๋อ
แต่เขาไม่เห็นชั้นที่สอง
เออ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 อืม
ไม่ใช่ไม่จริงจริง
อ๋อ
แต่แต่ว่า แต่ว่าถ้าเห็นความคิดดับวิญญาณต้องดับด้วย ถ้าอย่างนั้นความคิดหายอย่างเดียวแล้วไปเชื่อเลยอ่ะวิญญาณยังยังยังทำงานอยู่นะและเข้าใจว่าตรงนี้เป็นจิตไม่ใช่ตรงนี้วิญญาณนะ แต่พอความคิดหายแล้วเขาถึงว่าจิตก็ว่างใช่ไหม เขาจะไม่เห็นจิตเดิม ใช่ไหมแค่กระบวนการแรกเขายังไม่ผ่านอ่ะ อืม แต่ถ้าเราไปไล่อย่างนี้ก่อนอ่ะ เอางี้นะถ้าถ้าคนที่เห็นตรงนี้ได้อะมันต้องเป็นเส้นเดียวกันต้องเป็นคนที่มาตรงนี้มันจะเห็นอย่างนี้ คนที่เห็นความคิดเห็นอารมณ์เอาอย่างนี้ไปถามสายสายปฏิบัตินะไปเห็นว่าความคิดอยู่ที่ไหน วิญญาณอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่ไหนเขาจะตอบไปได้ เขาจะบอกจิตอยู่ที่นี่เลยรับรองได้ไปถามได้เลย แล้วเราถามวิญญาณนี่เขาบอกจิตกับวิญญาณอันเดียวกัน ใช่ไหมเขาจะตอบแบบนี้
ส่วนใหญ่ เขาไม่ เขา
แล้ว
เขาชอบเหมารวมว่าทุกอย่างคือจิตตอนนี้จิตทำหน้าที่วิญญาณตอนนี้จิตทำหน้าที่สติตอนนี้จิตทำหน้าที่นี้
อ่า อืม ใช่ใช่เขาจะเน้นที่จิตมาเลย
เออ
แล้วเขาบอกจิตนิพพาน หรือนิพพานที่จิต
บรรลุที่จิต
จิตเป็นตัวบรรลุที่จิตจิตเป็นตัวนิพพานใช่ไหม แต่ถ้าเขามาพูดกับเราเราบอกจิตเป็นขันธ์ถ้ามันจิตไม่เป็นขันธ์มันเกิดไม่ได้ มันจะถูกกลับไปเกิดไม่ได้บอกจิตมันฉลาดมากถ้าฉลาดมันจะโดนลากไปเกิดไม่ได้ เพราะจิตมันมีสภาพรู้เพราะจิตมันเป็นสภาพรู้ มันรู้อย่างเดียวเหมือนกระจกกันที่บอกอ่ะ มันโง่ มาถึงถูกไอ้ตัววิญญาณเนี่ยตัวขันธ์ห้าเนี่ยจริงๆมันก็ส่วนเดียวกันแต่ว่ามันเป็นเชือกที่โยงมันอยู่อ่ะ อืม มันเหมือนไอ้เนี้ย เราจับเราบอกจะบอกว่าไอ้ตัวนี้กับขาเก้าอี้ไม่เกี่ยวกันอ่ะคือมันมันมันติดกันอยู่อย่างเนี้ย ไอ้เนี้ยขันธ์ห้าทั้งหมดเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าที่เอาอย่างนี้รู้เนี่ยขันธ์ห้าแต่ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่กับสี่ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ขันธ์ห้านะแต่ความลงอย่างนี้อย่างนี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราเห็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยวิญญาณแต่ไม่เห็นตัวนี้ไง เพราะว่ามันไปมันก็ไปทั้งอันเลยเราเพี้ยงเก้าอี้อันนี้ไปมันไปทั้งอัน
ตัวนั้นคือจิตใช่ไหม
แต่เขา ใช่ตัวนี้คือจิต แต่เขาไม่เห็นไง เขาจะเข้าใจเขาจะเห็นว่าจิตวิญญาณแล้วเขาไปฟอกจิตเขาไปฟอกวิญญาณว่าศีลบริสุทธิ์ต้องจริยวัตรงดงามต้องทำความดีต้องอะไรอันนี้ไปฟอกไปขัดเกลาตัววิญญาณ จนกระทั่งมันว่างเพราะว่าก็คิดตัวเองเข้าถึงแล้ว แล้วทีนี้ก็เอาความคิดเข้ามาเทียบว่าถ้าละตัวนี้ก็ละด้วยความคิดอีกอะละสังโยชน์สามไอ้สังโยชน์สาม สังโยชน์ใช่ไหมเรียกสังโยชน์เออละสังโยชน์ได้สามเป็นพระโสดาบันละห้าเป็นพระสกิทาคา ละแปดเป็นอะไรเป็นอนาคามี ละสิบเป็นพระอรหันต์เอาสังโยชน์มาเทียบคือคิดหมดเลย ที่เราบอกเดินมรรคด้วยความคิดอะ เพราะตำราทั้งหมดคือความคิดฮะ อืม ตำราทั้งหมดเนี่ยเขียนขึ้นมาแล้วก็สอนขันธ์ พ้นขันธ์แล้วไม่มีตำราพ้นขันธ์ก็เหนือตำราตำราเป็นระดับขันธ์หมด เราถึงบอกไงว่าความคิดหาย คำว่าหยุดคิดหยุดเกิดอะ ทุกอย่างเกิดที่จิตอะ วันที่เราเห็นว่าแรกอะความคิดความอะไรทุกอย่างที่มันเห็นนะไม่ได้ไม่ได้สมองเห็นนะไม่ได้ตาเห็นนะไอ้นี่เห็นนะ เราถึงกล้าพูดอย่างนี้ ไอ้นี่มันรู้ทุกอย่างเลยเนี่ยตัวนี้เลยเหมือนว่าคล้ายๆว่า ไอ้ตัวนี้ดูแต่ไอ้ตัวนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะรู้ที่นี่ ตัววิญญาณเนี่ยรับรู้ทุกอย่าง
รู้ตัวนี้
เออเราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเราอยู่นี่เหรอคือเราเห็นอะไรกันแล้วแต่ไอ้ตัวนี้รู้หมดเลย ไอ้นี่ รู้ทุกอย่างถ้าเราไม่เห็นแบบนี้เราจะไม่รู้เราเห็น
คือจริงๆมันคู่กันอยู่ใช่ไหมวิญญาณกับจิตอ่ะ
ไม่คู่มันอยู่คนละช่วง ที่เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นมันจะไม่มีคำพูดว่าเหนือสะดือ อะไรไหมฐานน่ะ ที่เขาบอกว่าฐานกลางไอ้ลิ้นปี่อะไรลิ้นปี่ แห่หน้าผาก หรือจมูกอะไรแต่ที่เขาบอกสารฐานฐานเนี่ยฐานเนี่ยแล้วเหนือสะดือสองนิ้วที่เขาพูดกันเนี่ยเคยดูเรื่องฐานไหม เรื่องการตั้งฐานเรื่องที่ไล่ฐานดูลมถูกตรงจมูกเข้าไปถูกตรงนี้เข้าไปที่ท้องอย่างเงี้ยเห็นไหมมันมีสารฐาน ทำได้แต่สมาธินะแต่เราไม่ได้ฝึกสมาธิ เราพอไปเห็นตรงนี้ไอ้ตัวนี้รู้ทุกอย่างนู่นนี่นั่นเลยแต่หลังจากนั้นมา อายตนะคือตรงนี้ทำงานปกติหลังจากที่ผ่านไปแล้วตรงนั้นนะหลายๆวันไปแล้วอะ เราถึงรู้ว่า ไอ้ตัวนี้มันจะเกิดเฉพาะตอนผัสสะ มันไม่ชอบใจหรือว่ามันอะไรมันถึงเป็น แต่อาศัยตัวนี้เป็นช่องทางของมัน แต่ตัวเนี้ยว่างอย่างเดียวไม่เคยมีอะไรเลย พอวันหนึ่งตัวนี้เริ่มว่าง เราก็ว่ามันหายไปไหนวะเราว่างตรงนี้ก่อนนะพอเราเห็นตรงนี้ก่อน แล้วก็ถึงไปเห็นตรงนี้ใช่ไหมแต่นี้มันย้อนกลับกัน มาตัวนี้ว่างแล้วก็มาตัวนี้ว่าง คือมันย้อนขึ้น ของเรามันตอนที่ย้อนลงใช่ไหมแล้วมันก็มาย้อนขึ้น ตอนที่เริ่มไปเห็นมันย้อนลง แต่ความคิดตอนนั้นเราไม่เห็นไม่ได้ยุ่งความคิดเลยความคิดมาเห็นที่หลังเราอะ เรารู้อารมณ์กับรู้จิตเลยรู้เรื่องวิญญาณกับจิตเลย ความคิดเรายังไม่รู้นะเราไม่เห็นเราเข้าใจว่าอะไรคิดเราก็ไม่รู้เราภาษาติดเราถึงรู้ว่ามันคิดอ่ะ เออไปเจอเพื่อนนะเพื่อนบอกว่าสังเกตเรารู้ความคิดจากการอาบน้ำนะ มันจามันหนาวใช่ไหมแต่ก่อนหน้ามันก็รู้แต่มันไม่เข้าใจไม่มีใครบอกไง เพื่อนมันบอกว่าอะไรทุกข์เพราะความคิดนู่นนี่นั่นแล้วก็เริ่มมาคิดอ่ะพอไปอาบน้ำคือมันมีอยู่แล้วแต่เราไม่รู้เราไม่ได้สังเกตมันพอเราจะอาบน้ำมันบอกว่าหนาวอย่าเพิ่งอาบ พอบอกว่า ก็ตักทีเดียวเดี๋ยวมันก็อะไรเงี้ยมันจะเอากระป๋องซาดเลยมาได้ทีเดียวได้หนาวทีเดียวแล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่หนาว มันก็บอกขันนั้นนี่เล็กไปอะไรเงี้ยมันก็เถียงของมันอยู่อ่ะเอออะไรเงี้ยเราก็เห็นโอ้มันมีคือมันมีเลยคือเราพอปุ๊บมันก็มาเลย อืมพอบอกปุ๊บมันก็เห็นเลยอ่ะอย่างเงี้ย คือเหมือนมันมีอยู่แล้วแต่เราดูไม่เป็นอ่ะเราก็รู้แต่ว่าไอ้นี่มันไม่มีอะไรไอ้นี่มันไม่มีอะไรแล้วมันก็อยู่แบบเนี่ยเหมือนเป็นแท่งอยู่นั่นแหละ ไม่มีปัญญา เพราะถ้ามันความคิดไม่เห็นความคิดอะมันไม่มีปัญญา เพราะไม่มีถ้าความคิดมันไม่ทำงานตัวนี้มันก็ไม่ไม่ทำงานถ้าเราไม่เห็นความคิดตัวนี้มันเหมือนมันไม่ทำงานอ่ะ มันเหมือนเป็นก้อนอยู่เฉยๆที่ผ่านมานะ จนพรรษา พรรษาสิบเริ่มจับทิศทางจนมาเริ่มไปเห็นความคิด พรรษาที่ที่สิบ อืมเราทำอ่ะแต่ตัวที่แยกรูปนามอะไรตอนนั้นต่อให้แยกรูปนามแล้วถ้าไม่มีใครบอกต่อก็ไปไม่ได้
ทำไมพระอาจารย์บอกว่าเพิ่งเห็นความคิด
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ความคิดมันมัน
ไม่ใช่ ตัวเรา ตัวเราเราพูดถึงตัวเราเราถึงรู้ไงว่ามันต้องเห็นอะไรก่อน
แล้วอาจารย์เห็นความคิดทีหลังสุดไหม
ใช่เห็นความคิดพรรษาสิบแต่แยกรูปนามพรรษาสอง
เออทำไมก่อนหน้านี้มัน
มันเห็น มันเห็นแต่มันแยกไม่ได้ไง
อ๋อ
เราไม่รู้เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรตรงไหน
อ๋อ อ่า
เออมันเห็นแต่มันไม่รู้
อืมอืม
มันเห็นหมดเลยแต่มันไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนอะเพราะเราทิ้งไง
อืม
คือเราไม่เอาเราไม่เชื่อ ถ้าเพราะว่าถามใครตำราก็ไม่มี
แต่ว่าไม่ใช่ว่าความคิดเนี่ยเราต้องรู้ไม่ใช่หรอว่ามันคือความคิดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันเป็นตัวที่รู้ง่ายที่สุดไม่ใช่หรอจ้ะ
ถ้าคนไม่บอกมันไม่รู้ ถ้าไม่มีใครบอกไม่รู้ต่อให้มันคิดอ่ะเราใช้ชีวิตทุกคนธรรมดาเขาก็คิดเขาไม่รู้ไง ต่อให้ได้รูปนามแล้วนะณตอนนั้นมันได้อะอย่าลืมนะรูปนามเป็นสภาวะเฉยๆนะ ถ้าไม่มีใครบอกต่อมันต่อยอดไม่ได้นะ
เอาอย่างพี่พี่รู้ว่าพี่คิดอ่ะ มันใช่รู้ไหมหรือว่าไม่ไม่ใช่
เอาฮะดูดูวันหนึ่งวันถ้าถ้าไม่ต้องไปถามว่ามันใช่หรือไม่ใช่
เออ
ถ้าเราเห็นมันอ่ะ เราจะรู้ว่ามันคิดอันเนี้ยมันเป็นอารมณ์อันนี้มันเป็นความคิดมันจะแยกมันจะเห็นชัดว่าอันเนี้ยมันไม่ชอบใจเนี่ยก็คืออารมณ์
เออเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลยว่า คือเวลาเรามีอารมณ์อ่ะแล้วเราแล้วมันมีอันนึงตอนที่แบบว่าไม่ชอบเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นทั้งความคิดและอารมณ์
ไม่ต้องแยก
คำว่าไม่ชอบเนี่ย
เอาง่ายๆว่า ถ้าความอึดอัดขัดเคืองมันจะเกิดที่หน้าอกเราเนี่ย
อืม
แต่ถ้ามันไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องอะไรเงี้ย แต่บางทีอ่ะถ้าถ้ามันเรื่องรูปนามบางคนอ่ะมันเหมือนว่ามันอยู่ตรงนี้หมดเลย ก็ได้ ถึงบอกว่าถ้าพูดก่อนนะไม่ได้เอาแค่ให้เสร็จเลยว่าตอนนี้รู้ตัวแค่รู้ตัวพอว่าตอนนี้กูโกรธ ตอนนี้กูกำลังคิดตอนนี้กูกำลังมันต้องแยกได้อะว่าไอ้นี่สมมติว่าไอ้เนี้ย ไอ้เนี้ยมันเป็นมันเป็นเนี่ยไอ้เนี้ยตัวตัวตัวสีดำสีขาวสีอะไรเงี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันคิดเนี่ยมันคิด
อ่าอ่าอ่า
เพราะมันไม่ได้โกรธไม่มีอารมณ์เข้าไปร่วมนะ
อ่าอ่า
มันคิด
อ่า
เออ แต่เมื่อคิดเนี่ยเจอหน้าเนี่ยผมสีดำเสื้อสีนั้นเนี่ยเนี่ยคิด
อืมอืมอืม อืมอืม
มันไม่มีอารมณ์
ใช่ใช่เออ
เราแยกให้มันได้ว่าอันนี้มันคืออะไรคิดอะ
อารมณ์คืออารมณ์
อารมณ์คืออารมณ์อารมณ์ก็คือความอัดอึดอัดขัดเคืองคับข้อง
คิดคือคิด
ชอบใจไม่ชอบใจชอบใจไม่ชอบใจเนี่ย มันชอบไม่ชอบเนี่ยเป็นอารมณ์ อารมณ์ก็คือการแสดงออก อืมแต่ความคิดก็ว่าเป็นให้ค่าสิ่งนั้นสิ่งนี้อืม
แต่ว่าเวลาให้ค่าแล้วเกิดเกิดอารมณ์
อืมมาเชื่อมกันมาเชื่อมกัน
ใช่ไหม อ่าอ่า
เราก็ต้องรู้ไปเรื่อยๆแรกๆเราก็รู้ว่าเดี๋ยวมันรู้เองแค่เราจับทางได้อย่าลืมนะ เนี่ยเราจับมาเนี่ยเราบอกเราจับด้ามมีดแล้วมีดมันก็มาแล้วเนี่ย เราไม่ต้องการให้มามันก็มานะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยเราจับด้ามมันเนี่ย เราจับปลายมันก็มาเหมือนกันนะเนี่ย อ่า มันหนีกันไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันก็เห็น มันเรียกความคิดใช่ไหม ไอ้นี่อารมณ์ใช่ไหม อะไรเกิดก่อนก็ได้เดี๋ยวมันรู้เองว่าตรงไหนคิดตรงไหนอารมณ์มันแยกได้เองแต่เราอย่าไปแยกมันถ้าเราแยกมันมันจะหลอกเรา
อ๋อ
ถ้าเราพยายามแยกมันมันนี่ความคิดหรืออารมณ์ไว้อะมันจะทำให้เราสับสนมันจะหลอกเรามันจะทำให้การปฏิบัติเรามันไม่ไม่ธรรมชาติเราก็แค่รู้ว่าเอออันเนี้ยกูเห็นเนี่ยกูไม่ชอบไอ้เหี้ยเนี่ยเห็นแล้วไม่ชอบมันไม่ชอบก็เป็นอารมณ์ใช่ไหม โอ้มันทำให้นั่นไอ้นี่กับกูไว้มันจะไปแล้วต่อแล้ว อันนี้คิดแล้วอารมณ์ก็ทำงานร่วมด้วยคู่กันไป
ก็พอดีบางบางครั้งอะเวลาความรู้สึกไม่ชอบอะเรามีความรู้สึกมันอยู่ตรงนี้อะพระอาจารย์มันไม่ได้อยู่มันอยู่ตรงนี้และตรงนี้อะมันสองที่อะ
อืมช่างมันมันจะไม่ต้องไปนั่งแบบเดี๋ยวมันมันเข้าใจเอง มันจะเข้าใจกับมันเอง
อืม
เดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันคิด
แค่รู้แค่รู้ใช่ไหม
แล้วเราเดี๋ยวเราก็รู้ว่ามันคิด เดี๋ยวเราก็รู้ว่ามันไม่ชอบ มันคิดถ้ามันเป็นอารมณ์อ่ะเราก็ต้องแยกได้เนี่ยบางทีอ่ะมันเป็นเรื่องที่เอ่อฟังดูแล้วไม่น่าเชื่อนะบางคนมันแยกไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เคยแยกเขาไม่ได้เคยนั่นมันเป็นความ มันมันเป็นสิ่งเดียวกันถึงบอกว่าทำไมอ่ะ เออ เราถึง อยู่กับมันอ่ะแล้วทำไมเราฝืนตัวเองไม่ได้ เออ มันเป็นธรรมชาติของมันวันนึงเราแยกตัวนี้ได้มันอาจจะพาชั้นขึ้นไปเลยก็ได้เพราะเราไม่เคยแยกได้มันมันมันเรื่องพวกเนี้ย มัน มันไม่ใช่สิ่งที่แบบจะต้องตายตัวเอาง่ายๆธรรมะมันไม่ตายตัวนะ
อืม
คือบางคนเนี่ยมันอาจจะเห็น ตัววิญญาณก่อนอย่างเราเราเห็นวิญญาณก่อน แยกรูปนามก่อนอ่ะแต่ มันไม่ไปไปไปเสียงเสริงอะไรเข้ามาหาเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นแบบนั้นไง พอมันแยกปุ๊บ เอ้าที่นั่งนี่ไม่ใช่เราเหรอมันน้อยคนมากที่จะเป็นแบบนี้อ่ะ คือทุกทุกสองทุ่มอ่ะ ประมาณสองทุ่มเนี้ยสองทุ่มครึ่งเนี้ยเราก็จะนั่งสมาธิประมาณห้านาทีสิบนาที หรือเต็มที่สิบห้านาทีแค่นี้แหละนั่งสมาธิก็พุทโธ แต่วันนั้นมันนึกขึ้นมาว่า เออ จิตคือผู้รู้อ่ะ จิตคือจิตคือผู้รู้ใช่ไหม จิตคือผู้รู้สิ่งทั้งหลายเป็นตัวถูกรู้มันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็เข้าใจว่า อะไรเป็นตัวรู้อะไรเป็นตัวผู้รู้ เออแต่มันนึกขึ้นมาเองนะมันลอยขึ้นมาเองนะขึ้นมาอยู่ๆก็ขึ้นมาจิตคือผู้รู้ เออสิ่งทั้งหลายเป็นตัวถูกรู้อย่างเงี้ย เราก็คิด ใครคือรู้ใครคือผู้รู้มันก็มันก็อุทานขึ้นมาอย่างเงี้ยมันคิดในใจของมัน แล้วเราก็ไปนั่งพอนั่งปุ๊บมันก็แยกเลย เออไม่ได้มีสมาธิไม่ได้เกี่ยวกับสมาธิด้วย มันก็เลย เอ้ามันมันวูดออกไปแค่แบบมันไกลมากเลยนะ มันแยกกันเหมือนมันแยกแบบ แยกอย่างเงี้ยไม่ใช่แยกแค่ไอ้นี่บางคนมันแยกรูปนามมันไม่ชัดไง แต่เรามันแยกเลย แยกแบบแยกออกแบบ อ่าเขาเรียกอะไรต้องแยกจากกันอ่ะ เออมันเป็นอย่างนั้นเลยแล้วอ่ะ มันเหมือนไอ้เนี่ยโต๊ะที่มันเคยอยู่อย่างนี้ใช่ไหม มันแยกออกอ่ะ มันแบ่งออกไปเลยคนละฝั่งเลยเอ้า เรารู้อย่างนั้นน่ะแล้วก็มาก้มมองตัวเองเอ้า กลายเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยถูกแยกไว้ อันนี้